เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับตู้กาชาตู้ล่าสุดนะครับของเกมดราก้อนบอลโดคังของเรานั่นเองนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ตู้นี้เข้ามานะครับผู้เล่นทุกคนเนาะก็เทนะครับหมดแทบจะหมดหน้าตักเลยนะครับกับการเปิดตู้ โกจิต้าตัวใหม่นะครับต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกไหมผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ถูกแล้วนะที่คุณจะทุ่มไปกับตู้นี้นะครับต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับว่าเราจะเปิดตู้นี้ถึงไหนดีนะครับเปิดจะเปิดว่าหมดโปรก็พอดีไหมหรือว่ามีเพชรเท่าไหร่ใส่หมดนะครับมาวันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะมาแชร์แล้วกันเนาะว่าตู้เนี้ย สำหรับผมเองนะสำหรับตัวผมเองนะว่าเราควรจะเปิดถึงระดับไหนนะครับผมอันดับแรกเลยครับเรามาดูในตู้ก่อนเลยนะว่าตู้นี้มันโหดขนาดไหนสำหรับผมนะจะแบ่งเป็นว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะครับผมแนะนำแล้วก็เชียร์มากๆเลยนะครับผู้เล่นใหม่ที่แบบ ยังไงล่ะเพิ่งเล่นเกมเนี้ยเออเอาแบบแบบเพิ่งเล่นนะเล่นมาเดือนนึงอย่างเงี้ยที่กำลังแบบว่ามีแหล่งฟาร์มเพชรนะผมก็แนะนำนะว่าคุณสามารถที่จะเปิดตู้นี้แบบว่าได้เรื่อยๆเลยนะจนกว่าคุณจะพอใจนะครับทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับเรามาดูในตัวละครก่อนว่าในตู้มันมีอะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าเป็น แอล อาร์ โกจิต้าที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง อยู่แล้วนะครับสำหรับตู้นี้บอกเลยว่าใช้ได้ยาวๆนะครับแถม ถ้าไม่ตายเท่เพลงเพราะ Active Skill ใช้ง่ายนะครับคือมันครบนะครับครบมากเลยสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่จะเข้ามาเริ่มเล่นเกมนี้นะครับแล้วทุกอย่างมันดี บล็อกบล็อกการต่อยก็ได้เอ้ยบล็อกถ้าไม่ตายประเภทหมัดก็ได้นะครับแต่อาจจะใช้ยากแล้วก็ยุ่งยากนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วด้วยคือดีดีหมดเลยนะโกจิต้าตัวนี้เหมาะมากสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ ตัวข้างตู้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่ากากเลยนะตัวข้างตู้นี่คือผมมองว่าเป็นตู้ที่ดีนะครับตัวข้างตู้นี่เป็นองค์ประกอบซะเยอะนะครับให้เราเล่นเกมนี้เล่นเริ่มต้นเกมนี้ได้สบายๆโกลเด้นคูดตัวนี้เป็นตัว sup นะอาจจะยังดูใช้งานยากไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเปิดได้เก็บไว้มีประโยชน์กับคุณแน่ในพวกด่าน Super Battle Road ต่างๆโคตรประโยชน์เลยตัวนี้ โกคูเบจิต้านะครับร่างนี้ถามว่าเก่งไหมสำหรับผมนะเก่งนะครับถึงแบบแบบว่าบางคนอาจจะมองว่ามันใช้ยากนิดนึงแต่สำหรับผมเป็นหนึ่งใน แอล อาร์ ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสองตัวนี้นะครับถ้าเกิดเอามา combo กับโกจิต้าตัวเมื่อกี้โคตร perfect และโคตรแรงนะตัวนี้เป็นตัวที่ทำ damage ได้ต่อเนื่องดีมากนะเนื่องจากมีโอกาสที่จะตีซ้ำและในการที่มันตีซ้ำมันจะเป็นท่าไม้ตายด้วยทำให้เป็นตัวละครหนึ่งในตัวละครที่ผมโคตรชอบเลยนะครับ ฮังเทนนะครับก็อาจจะเป็นขวัญใจของ เอ่อหลายคนนะแต่สำหรับผมนะตั้งแต่เปิดเกมมามันก็เป็น แอล อาร์ ที่อยู่นอกสายตาของผมแล้วนะผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะไอ้สองตัวเนี้ยแต่แต่แต่ก่อนนะต้องบอกว่ามันเก่งนะแต่ก่อนมันเก่งมากๆเลยแต่ตอนเนี้ย ด้วยความที่ว่าตัวมันเป็นตัว แอล อาร์ รุ่นเก่าอ่ะมันก็ยังไม่ค่อยได้ได้การพัฒนามาต้องรอนะให้มันพัฒนา ความสามารถของมันมากกว่านี้อีกสักนิดนึงนะก็จะเก่งขึ้นมามากเลยนะครับแต่ถามว่ายังเก่งอยู่ไหมยังเก่งอยู่ครับไม่ได้กากอะไรมากนะครับเออแต่แบบก็เอาไปเล่นด่านใหม่ๆก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเพราะว่า พลังป้องกันอาจจะยังไม่ค่อยพอเนาะสำหรับด่านใหม่ๆนะครับผมก็ไม่เป็นไรได้มาก็ถือว่าเก็บไว้เดี๋ยวรอมัน อี ซี เอ รับรองว่าถ้ามัน อี ซี เอ มันจะต้องเก่งแน่ๆเลยเพราะว่าขนาดยังไม่ อี ซี เอ มันก็เก่งในระดับหนึ่งแล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปเป็นทางด้านของโกฮังเอ้ยตุ้ยโกเทนแล้วก็ทังนะครับสองตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากได้มากเลยนะครับทั้งในส่วนของเซิร์ฟ Japan และเซิร์ฟ Global <laughs> ยังไม่ได้เลยนะโคตรอยากได้ผมชอบมากนะตัวนี้เป็นตัวที่แบบผมรู้สึกเล่นแล้วสนุกเล่นแล้วเราต้องลุ้นว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงแถมถ้าไม่ตายโคตรสวยนะครับได้มาก็ดีเก็บไว้เลยนะครับไปได้ยาวๆทีม รู้สึกว่าทีมที่มันอยู่นี่จะเยอะเอาเรื่องอยู่ป่ะพลังคลื่นเต่าอย่างนี้ป่ะมีป่ะเนี่ยพลังคลื่นเต่าไฮบริดไซยามูวี่ฮีโร่จอยฟอร์ซูเปอร์ไซยาคือมันไปได้หมดเลยเว้ยผมบอกว่าตัวนี้มันไปได้หมดเลยนะครับเป็นหนึ่งในตัวที่ควรมีติดทีมแล้วก็โกเทนคูตัวนี้ก็โคตรดีนะครับใช้ได้ ดีนะครับโอเคเลยสำหรับโกเทนคูตัวนี้มีไว้ติดทีมดีนะครับแล้วก็ที่ผมบอกว่าทำไมมันถึงน่าเล่นน่าเปิดสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นเพราะว่ามีทางด้านของไปคูฮังผมไม่ได้บอกว่าไปคูฮังมันไม่เก่งหรือกากเลยนะนะผมให้มองไปที่ category ความสามารถเอ้ยไม่ใช่ leader ความสามารถของเขาเขาจะนำลีก Connected Hope นะครับไอ้ Connected Hope เนี่ยอาจจะมีน้อยใช่ไหมแต่เราอย่าไปสนใจนะครับสิ่งที่เราสนใจคืออะไรคือการนำ super class ของเขาครับคือถ้าเราเป็นผู้เล่นเริ่มต้นเราเปิดได้ แต่ผมบอกจานเนมบ้าวะถ้าคุณเปิดได้ไผ่กูฮังคือคุณจบเลยคุณสามารถเอาไผ่กูฮังไปนำทุกตัวละครที่เป็นตัวดีได้เลยนะครับคุณก็จะเล่นเกมนี้ได้อย่างสบายใจตอนเริ่มต้นนะมันต้องหาตัวที่นำได้หลายตัวเพราะว่าตัวเราน้อยไงแต่ถ้าคุณให้ไผ่กูฮังมาปุ๊บ คุณสามารถที่จะเล่นทีมตัวดีได้เลยนะครับรวมถึงถ้าคุณเปิดได้จานเนมบ้าจบเลยคุณเล่นเกมนี้ยาวโคตรเลยเล่นไปยันปีใหม่ไปรอเปิดตู้รวมได้เลยคือคืออะไรคือมันนำตัวร้ายทุกตัวได้นะครับนี่คือความนี่คือสิ่งที่ดีคือไอ้สองตัวนี้คือมันเหมาะสำหรับคนที่จะเริ่มเล่นเลยเว้ยคือคุณมาเริ่มเล่นเปิดให้ได้อะไรดีสมมติได้เปิดโกจิต้าแล้วแม่งก็ยังจัดทีมยากอยู่ใช่ไหมสมมติเปิดไปอีกเผื่อฟุกได้ไปกูฮังหรือจานเนมบ้าสบายเลยชีวิตมันโคตรดีเลยเพราะว่าเล่นได้ทั้งสายร้ายและสายดีแบบโอเวอร์ออเลยนะครับ เนาะก็เป็นอีกตู้หนึ่งที่ผม ค่อนข้างที่จะเชียร์นะสำหรับผู้เล่นที่แบบกำลังมาเล่นเกมเนี้ยเพิ่งเล่นหรือโหลดมาเดือนสองเดือนเนี่ยผมแนะนำให้กระหน่ำกับตู้นี้ได้แบบสบายใจเลยนะเพราะว่าตู้มันดีจริงๆนะครับมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ทำให้กับการสร้าง ไอ ดี ของเราแข็งแกร่งขึ้นไปในอนาคตและตัวที่อยู่ในตู้ค่อนข้างที่จะผมมองว่าใช้ได้ยาวๆเลยนะหลายๆตัว อยู่ในทางทิศทางที่ดีนะครับผมแล้วก็ ถามว่าแล้วผู้เล่นที่เล่นเกมนี้มานานล่ะควรจะเปิดขนาดไหนนะครับสำหรับผมผู้เล่นที่เล่นเกมนี้มานาน ผมแนะนำว่าให้เปิดแค่โหมดโปรพอนะครับเนาะแค่โหมดโปรพอเพราะมันจะมีโปรสามสิบ สี่ห้าเอ้ยสามสิบ สามห้า สี่ห้าอะไรพวกนี้เปิดแค่โหมดโปรพอตอนนี้ผมเปิดโหมดโปรไว้แล้วไงเปิดแค่โหมดโปรก็พอแล้วนะสำหรับผมมาผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วอะถามว่า ถ้าอยากเปิดหมดล่ะได้ไหมได้นะฮะ โอเคนะครับนั่นก็คือความคิดเห็นของผมนะครับสำหรับตู้กาชาตู้นี้นะครับว่าเราควรจะ เปิดมันหมดตัวเลยไหมนะครับผมก็เป็นความคิดอะไรเป็นความคิดของผมส่วนตัวแล้วกันนะถือว่าเป็น guideline แล้วกันเนาะให้สำหรับแบบผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่กำลังเริ่มเล่นเกมนี้นะครับว่าเราควรจะเปิดหมดดีไหมเนาะก็อย่างที่ผมได้พูดไปทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปคิดดูนะครับว่าเรา ควรจะเปิดดีไหมนะครับยิ่งเป็นผู้เล่นสายฟรีเนาะที่ช่วงนี้อาจจะแบบว่ากำลังฟาร์มเพชรได้แบบเขาเรียกว่าอะไร unlimited เลยจริงๆก็ไม่ unlimited หรอกมันก็มี เพชรที่แบบว่า limit ของมันนะแต่มันก็จะยังไม่ค่อยได้เยอะใช่ไหมล่ะเออก็ ยังไงล่ะก็ลองไปคิดดูดีๆเนาะว่าจะเปิดถึงขนาดไหนนะครับแล้วก็รับรองว่าตู้ปีใหม่นะครับไม่ใช่ตู้ปีใหม่เดี๋ยวตู้ต่อไปที่จะมา มันจะเป็นตู้ฮีโร่แล้วใช่ไหมเออแล้วก็อาจจะต้องแบบเก็บเพชรไปนิดนึงเนาะไปดูตู้นั้นด้วยเผื่อว่ามันจะหัดหลังหักไงเพราะว่าผมสัมผัสได้เว้ยถึงแบบพลังงานบางอย่างว่า มันแบบ ตู้นี้มาก่อนตู้ฮีโร่แสดงว่าตู้ฮีโร่นี่มันจะต้องแบบ ต้องเด็ดแน่เลยวะ <laughs> จริงๆนะผมรู้สึกว่าตู้ฮีโร่อะมันจะมาต่อจากนี้มันจะต้องเด็ดแน่เลยว่ะในความคิดของผมเองนะครับโอเคนะเมื่อไม่ให้คลิปมันยาวไปกว่านี้นะครับผมก็ใครที่กำลังเปิดหา แอล อาร์ โกจิต้าที่ยังไม่ได้นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเปิดต่อไปครับ <laughs> โอเคนะครับผมก็ใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม